สเปคหลัก ด้านสเปคของ เอฟ เอ ห้าสิบ ถือว่าโดดเด่นในระดับหนึ่งเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่เบา โดยมีรายละเอียดสำคัญดังนี้ ความยาวประมาณ สิบสามจุดหนึ่งสี่ เมตร ประมาณ สี่สิบสามจุดหนึ่ง ฟุต และความกว้างปีกประมาณ เก้าจุดสี่ห้า เมตร ประมาณ สามสิบเอ็ด ฟุต ตามข้อมูลของ Air Force Technology น้ำหนักบินขึ้นสูงสุด Max Take Off Weight ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย กิโลกรัม ประมาณ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย ปอนด์ ตามที่ระบุในสื่อไทย เครื่องยนต์ใช้รุ่น General Electric เอฟ สี่ ศูนย์ สี่ จี อี หนึ่งศูนย์สอง ซึ่งเป็นเทอร์โบแฟนหลังเผาไหม้ Afterburner ให้แรงขับประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ปอนด์ ประมาณ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด กิโลนิวตัน ตามข้อมูลของไก่ ความเร็วสูงสุดประมาณแมท หนึ่งจุดห้า หรือเครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และเพดานบินประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ เมตร ประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ฟุต ตามข่าวไทย ระบบอาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ มีปืน ยี่สิบ มิลลิเมตร มีพิกัดแขวนอาวุธภายนอกหอลายจุด รองรับอาวุธร่อน อากาศอากาศ อากาศพื้น ขึ้นอยู่กับรุ่นอัปเกรด ระบบอาวุธและอากาศยาน สำหรับรุ่นอัปเกรดจะมี แอล ไอ เอ็น เค สิบหก AESA Radar และอาจรองรับ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ในรุ่นส่งออกบางประเทศ โดยรวมแล้ว เอฟ เอ ห้าสิบ ให้สมรรถนะที่น่าสนใจทั้งด้านความเร็ว ระบบอาวุธ และอิเล็กทรอนิกส์สำหรับเครื่องบินขับไล่ในกลุ่มเบา ขีดขีดขีด ราคา and ต้นทุน เรื่องราคาและต้นทุนเป็นปัจจัยสำคัญเมื่อพิจารณาเครื่องบินรบ สำหรับ เอฟ เอ ห้าสิบ มีข้อมูลเบื้องต้นดังนี้ ในข่าวของไทยระบุว่า ราคาต่อลำของ เอฟ เอ ห้าสิบ อาจในระดับประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท โดยอ้างอิงจากเครื่องบินฝึก ที ห้าสิบ ที เอช เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่ราคาแพงกว่าอย่างกริเปน เครื่องหมายตัวหนอน สามพัน ล้านบาทต่อลำ และ เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ เครื่องหมายตัวหนอน ห้าพันแปดร้อย ล้านบาทต่อลำ อีกแหล่งข่าวระบุว่า เอฟ เอ ห้าสิบ Block ยี่สิบ มีราคาขายประมาณ สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยู เอส ดี สำหรับรุ่นที่ส่งออกบางประเทศ ส่วนต้นทุนการบิน Cost per hour สำหรับ เอฟ เอ ห้าสิบ ไทยระบุว่า คิดเป็นชั่วโมงละประมาณ แปดหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถูกกว่ารุ่น เอฟ สิบหก เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อชั่วโมง และกริเปน เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสน บาทต่อชั่วโมง ดังนั้นสำหรับกองทัพที่งบประมาณจำกัด เอฟ เอ ห้าสิบ จึงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสมรรถนะและต้นทุนที่ให้ ขีดขีดขีด ข้อดี and ข้อด้อย ข้อดี ราคาจัดหาและต้นทุนการบินที่ถูกกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหญ่ ทำให้สามารถซื้อได้มากขึ้นหรือใช้เก็บงบประมาณไว้สำหรับอาวุธ ระบบอื่น สมรรถนะพอเพียงสำหรับภารกิจหลากหลายทั้งอากาศอากาศ และอากาศพื้นในระดับกลางโดยมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัย ขนาดเล็กกระทัดรัดทำให้การจัดลำเลียง ซ่อมบำรุงอาจง่ายกว่าในบางกรณี ข้อด้อย แม้สมรรถนะดีแต่ยังไม่อยู่ในระดับเดียวกับเครื่องบินรบรุ่นใหญ่ เช่น เอฟ สิบหก Block เจ็ดสิบ Eurofighter Typhoon ในด้านอาวุธระยะไกล ราดาร์ที่ใหญ่กว่า และความสามารถ Beyond Visual Range บี วี อาร์ แบบเต็มรูปแบบ อาจมีข้อจำกัดในด้านอัปเกรดในอนาคตหากต้องการความสามารถสูงสุด เช่นการเติมอากาศกลางอากาศ หรือระบบ AESA ล่าสุดอาจต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมหรือขึ้นอยู่กับผู้ผลิต เนื่องจากเป็นเครื่องบินรุ่นเบา การ support อาวุธหนักจำนวนมาก อาจไม่เท่ากับเครื่องบินขับไล่หลัก ขีดขีดขีด มุมมองต่อประเทศไทย สำหรับไทยแล้วมีข่าวว่ากองทัพอากาศไทยกำลังพิจารณา FA-50 เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าโดยมีงบประมาณในโครงการราว หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อจัดหา แปด เครื่องในช่วงแรก ข้อคิดที่ควรพิจารณาสำหรับไทย หากเลือก FA-50 จะช่วยให้ไทยมีเครื่องขับไล่จำนวนมากขึ้นในงบประมาณจำกัด และสามารถแบ่งงานกับเครื่องบินรุ่นหนักกว่าได้ แต่หากคาดหวังว่าเครื่องบินจะต้องมีความสามารถ ครบทุกด้าน เช่น บี วี อาร์ ระยะไกลมาก ระบบเติมอากาศกลางอากาศ หรืออาวุธหนักมากอาจต้องอัปเกรดเพิ่มเติม หรืออาจเลือกเครื่องรุ่นใหญ่กว่าในระยะยาว การวางแผนด้านซ่อมบำรุง ชิ้นส่วนอะไหล่ การฝึกนักบินและระบบรองรับถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ประสิทธิภาพใช้งานจริงของ FA-50 ออกมาคุ้มค่า